สวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้วครับ Jack Me Like ครับผมแล้ววันนี้เราอยู่ที่ Aion รุ่งเจริญสไตล์ อี วี ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ Aion รุ่งเจริญสไตล์ อี วี แน่นอนครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Aion UT ครับผมซึ่ง Aion UT เนี่ยตัวนี้ที่อยู่ด้านหลังของผมตัวนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมครับผมตัวนี้ของ Aion UT เนี่ยจะมีอยู่ที่สองรุ่นด้วยกันนะครับมีตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว standard นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายถึงตัวรถของแต่ละรุ่นกันครับว่าของ Aion UT เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟังเรื่องรายละเอียดตัวรถต่างๆหรือว่าระยะการขับต่างๆออปชันมันเป็นยังไงนะครับราคาเท่าไหร่ออปชันแตกต่างกันตรงไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้คนที่ยังไม่ได้ฟังเนี่ยยังไม่เคยได้รู้เนี่ยอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมอ่ะด้านหลังผมตัวนี้นะครับเป็นรุ่นพรีเมียมครับผม Aion UT รุ่นพรีเมียมนะครับตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่จะวิ่งได้ห้าร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับผมราคานี้ตอนนี้เนี่ยที่เปิดตัวตอนนี้ของตัวพรีเมียมเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับและก็ราคาณปัจจุบันนะครับตัว Aion UT รุ่นพรีเมียมนี้นะครับราคาเหลืออยู่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เท่านั้นยังไม่พอครับผม Aion UT ตัวนี้นะครับรับประกันแบตให้ตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียวอ่ะผมบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากนะครับสำหรับตัวของ Aion นะครับผมสำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่นะครับกับกำลังที่ว่า คิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหม Aion UT เอ้ยโปรโมชั่นไม่ดีผมบอกแล้วตอนนี้ดีที่สุดแล้วนะครับผมอ่ะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายแล้วกันนะครับส่วนตัวของ Aion UT Premium เนี่ยมันจะแตกต่างยังไงกับตัว Standard นะครับหนึ่งเลยครับที่เราสังเกตได้เห็นได้ชัดเลยครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับส่วนตัว Standard จะเป็นสิบหกนะครับผมแล้วก็รูปลักษณ์ภายภายนอกเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนตัวพรีเมียมนะครับจะมีตัวเป็นหลังคา panoramic นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนตัว Standard เนี่ยจะเป็นหลังคาแบบทึบนะครับผมแล้วก็ภายในนะครับของ Aion UT ตัวพรีเมียม จะมีเป็นเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบายอากาศนะครับก็คือในตัว Standard เนี่ยจะเป็นแบบปรับแบบ manual นั่นเองนะครับผมส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่แตกต่างเลยก็คือจะเป็นด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นหลังอ่าเป็นฝาท้ายเปิดแบบเป็นไฟฟ้าพร้อมเปิดอัจฉริยะนั่นเองนะครับผม อ่ะนะฮะอีกหนึ่งจุดนะฮะที่เพิ่มขึ้นมาของ Aion ตัวพรีเมียมนะครับตัวสแตตัว ยู ที นะครับตัวพรีเมียมจะเป็นตัว Wireless Charger นะครับที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็ในตัว Standard เนี่ยจะไม่มี นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับภายในที่แตกต่างอีกหนึ่งจุดนะฮะหลายๆจุดดีกว่าเดี๋ยวผมพาให้ดูนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยดูนะเดี๋ยวตามกันไปดูครับ อีกหนึ่งจุดนะฮะของตัวพรีเมียมกับตัว standard ที่แตกต่างกันเลยก็คือตัวนี้ฮะจะเป็นตัวที่บังแดดนะครับพอเปิดออกมาเนี่ยตัวที่บังแดดของตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี สองฝั่งสีขาวนะครับผมในส่วนของตัวรุ่น standard เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นไฟสีส้มนะครับตรงนี้อ่าแต่ว่าจะเป็นแบบเลื่อนแบบนี้ถ้าเกิดในตัว standard นะครับตัวพรีเมียมก็จะพับขึ้นมาแบบนี้ นะครับที่อีกหนึ่งจุดที่แตกต่างเลยนะครับผมส่วนอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมสังเกตได้ก็คือจะเป็นตัวพวงมาลัยครับ พวงมาลัยของตัวพรีเมียมนะครับจะมีเป็นการเดินเส้นสายคือของเส้นด้ายนะครับผมซึ่งจะมีให้มีความแบบพรีเมียมมากกว่านะในตัวของตัว standard เนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆนะครับตัวนี้เป็นเรียบๆนะครับที่แตกต่างกันเลยนะครับส่วนเบาะผมมีความรู้สึกว่าของตัวพรีเมียมเนี่ย อ่ามันค่อนข้างจะหนากว่านิดนึงนะครับเนื่องด้วยอ่าตัวตัวตัวพรีเมียมเนี่ยมันมีตัวระบายอากาศนะครับเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับพัดลมระบายอากาศของตัวเบาะเบาะผมรู้สึกว่ามันจะดูเหมือนเหมือนหนากว่าหน่อยนึงนะครับส่วนภายในก็เหมือนกันครับผมมีให้เลือกสองสีนะครับมีเป็นสีเบจแล้วก็สีสีดำนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับว่าตัวพรีเมียมเนี่ย กับ standard เนี่ยมีตรงไหนอีกแตกต่างอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ สำหรับตัวในแถวหลังนะครับห้องผู้โดยสารแถวหลังของ Aion ยู ที เนี่ยผมบอกได้เลยว่า legroom กับ headroom เนี่ยค่อนข้างจะเหลือเยอะนะครับอันนี้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหนักประมาณเจ็ดสิบกว่านะครับเกือบแปดสิบเนาะนั่งก็จะประมาณนี้ครับผม นะนะฮะแล้วก็ ตัวอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างนะครับผมของตัว standard และพรีเมียมคือตรงนี้ฮะ ของตัวพรีเมียมจะมีเป็นตัว ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดตรงนี้นะครับตรงช่องแอร์ตรงนี้ นะครับส่วนตัว P เอ่อตัว standard จะไม่มีนะครับผม ก็เบาะด้านหลังสามารถปรับได้ประมาณห้าองศานี่ครับคือคือข้อแตกต่างของ Aion นะนี่อ่ะเห็นไหม ทั้ง standard และพรีเมียมมีเหมือนกันนะครับปรับเบาะให้นี่ห้าองศาหน่อยนึงถามว่าเวลานั่งเนี่ยมันก็จะมีความแบบ ความรู้สึกประมาณนึงนะครับเวลานั่งถ้าด้วยองศาที่เอนลงไปห้าองศานะผมว่าดีอันนี้ดีครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันนะครับของตัวพรีเมียม standard นะครับ ครับผมในส่วนของตัวพรีเมียมนะครับจะได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะพร้อมเปิดอัจฉริยะนะครับส่วนตัวอ่า standard จะเป็นเปิดแบบธรรมดาเป็นโช้คธรรมดา นะครับด้านหลังก็นี่ครับ เหมือนกันครับผมอ่าของทางตัวถ้าเรามาดูด้านนี้ครับถ้าเรามาดูด้านนี้ครับตัวของตัวพรีเมียมนะครับจะมีเป็นไฟ แอล อี ดี ให้นะครับตัว standard จะไม่มีอ่านี่ครับไฟส่องด้านหลังนะครับ อย่างอื่นเหมือนกันหมดครับของตัวพรีเมียมแล้วก็ standard นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับปรับเก็บได้สองระดับสอง step นี่ นะครับสวยงามนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับคร่าวๆนะครับผมว่า ทั้งตัว standard และพรีเมียมเนี่ยแตกต่างกันยังไงแล้วราคาที่แตกต่างกันเนี่ยมันคุ้มค่าไหมเดี๋ยวเราไปสรุปให้กันครับ ครับผมสำหรับ Aion UT ทั้ง Standard และ Premium นะครับ ราคาแตกต่างกันอยู่ราวๆแสนสามหมื่นบาทนะครับ ซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยของ Aion UT ตัว Premium นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับในตัว Standard นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ต่างกันอยู่แสนสามนะครับผมลูกค้าแสนสามเนี่ยลูกค้าจะได้ตัวอ่าถ้าเกิดสมมุติซื้อตัวพรีเมียมนะครับ จะได้หลังคา panoramic พร้อมม่านไฟฟ้านะครับ จะได้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผม จะได้มอเตอร์ที่แรงกว่านะครับผม แล้วก็จะได้แบตเตอรี่ที่วิ่งไกลกว่า แปดสิบ โล ก็คือจาก ห้าร้อยอ่าจาก สี่ร้อยยี่สิบ เป็น ห้าร้อย นะครับผม แล้วก็จะได้อ่า wireless charger ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเปิดอัจฉริยะนะครับผมถามว่าแต่ละคนเนี่ยการใช้งานไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ ลองอ่า weight ราคาดูครับกับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ กับออปชันขนาดนี้นะครับระบบความปลอดภัยขนาดนี้นะครับหรือจะเลือกเป็นตัว Standard นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท กับได้ออปชันความปลอดภัยที่ครบนะครับ แต่ว่าเราไม่อยากได้ฝาท้ายไฟฟ้า เราไม่อยากได้หลังคา panoramic เราไม่อยากได้ wireless charger ล้อแม็กสิบเจ็ด พวกนี้คือกำลังมอเตอร์เราโอเคละกับระยะทางต่างๆเนี่ย ผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ในช่วงนี้เป็นงานเขาเรียกใกล้จะถึงงาน Motor Expo ปลายปีอ่ะนะครับ ก็คือจะทางเราเนี่ยมีทาง Aion นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Aion UT นะครับ ทั้งรุ่น Standard และพรีเมียมนะครับ จะได้รับประกันแบตตลอดอายุการใช้งานทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Aion UT อยู่แล้วนะครับ อยากทดลองขับนะครับ สนใจติดต่อแจ็คตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะกดไลค์กดติดตามช่องแจ็คไว้ได้นะครับผมยังไงแล้วอยากทดลองขับติดต่อแจ็คมาได้สำหรับวันนี้แจ็คฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ